ค่ะมื้อนี้สิพามาชมสวนของเฮาหลังที่จากเฮาไปเที่ยวห้างมานะคะ
<laughs>
นี่ค่ะ มาเขีย
อ๋อมะเขือ
จ้ะ
เดี๋ยวพ่อจะแปลเป็นไทยให้ฟัง
อันนี้หมากลำไยก็ทายค่อยแน่
หมากลำไย
หมากลำไยเด้อค่ะ อันนี้คือต้นหมากเขียบ
น้อยหน่าครับ
จ้ะ มาค่ะ
<laughs> กักโพด
อันนี้ขอเสนอต้นบักพร้าวค่ะ
ต้นมะพร้าว
จ้ะมะพร้าว อันนี้นะคะ หมากพริกค่ะ
พริก
ค่ะคุณหญิงแม่ปลูกไว้เองค่ะ
เออ ปาดเบิ่งเราพุ่นนะ <laughs>
ต่อมาค่ะ
อันนี้เราใส่ส้นเตี้ยใส่ส้นสูงไม่ได้ตกสระ เดี๋ยวตกสระพี่น้อง
ต้นหอมค่ะสวยๆค่ะ
ต้นหอม
ผักสี
ผักชี
จ้ะ
ไว้ใส่ลาบด้วยครับพี่น้อง บูฟังนี่
ตะไคร้ค่ะ
หัวขี้ไข่ <laughs> โอ้ยตะไคร้ <laughs> นี่เบิดนะครับพี่น้องในสวนเขา พื้นที่5 ไร่
หมากฮุงค่ะหมากฮุง
มะละกอ
ค่ะ
กำลังจะเป็นหน่วยนะครับพี่น้อง มาเจ้เราสิพาไปเบิ่งถ้าตามใจเจ้มื้อนี้พามาสวน
อันนี้ผักซีดค่ะ
ผักสลัด
ผักซีด
เราเอื้อนผักซีดเนี่ย
อันนี้ไร่ข้าวโพดค่ะ ขอเสนอไร่ข้าวโพดค่ะ
อ๋อ มีปลูกไร่ข้าวโพดด้วยพี่น้อง ปลูกให้ครับ <laughs>
<laughs> ตามมาอีกค่ะนี่ค่ะ
ไปเลย พาผมหมุนไปเดี๋ยวเนาะไปน้ำไปพี่น้อง
มุ่นมาค่ะมุ่นมา อันนี้ หมากทั่วภู
โอ้ ถั่วพู
ทั่วภูค่ะกินได้สุดๆ
ไม่ได้ฉีดยาเลยไหม <laughs> โอเค
ไม่ได้สิค่ะ ไร้สาร
ไร้สารพิษ โอเคโอ้
บักเขียค่ะเป็นแถวเป็นแนวมา
ปลาโท
เป็นแถวเป็นแนวมา สระน้ำของเขา
อ๋อมีสระน้ำให้พร้อม
ค่ะ
พี่น้อง สระน้ำไว้ปลูกผักปลูกอะไร
กุ้งหอยปูปลานานาชนิด พร้อมด้วยสวนกล้วย
กล้วย
ค่ะ โอเคค่ะ เดินไปทางไหนอีพ่อ
เขาเดิน อ่ะโอเคนะเอาจบฝากแค่นี้ก่อน
มาค่ะ
โอ้ยที่ตกสระ ครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนเจ้าของ อยู่กับเจ้สร้อยของเขานะครับ เจ้สร้อยว่า กับพาเรามาเบิ่งหนังในห้าง อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ YouTube มือใหม่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ